No, no, oh, no, no, oh. Yeah, yeah, หมูทอดเจียงไฮ้ทอดมันปลากาย ตามด้วยเฟรนช์ฟรายเมนูกลางวัน เย็นกินอะไร นึกนึกเอาไว้ แต่ตอนนี้ยังไง ชาไข่มุกก่อนปะล่ะ มีพุงแล้วยังไง เดี๋ยวก็ออกกำลังกาย จะทำลายไขมันให้สลายชาบูเป็นยังไง ร้านก็อยู่ไม่ไกล เตรียมตัวเอาไว้เย็นนี้ และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดีต่อใจ อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหม หัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไป อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุขของฉัน เห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อยทั้งนั้น ไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเฟรนช์ฟรายมันก็ยังไม่พออาจจะไม่หล่อเหมือนพระเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆให้เธอหนุนนอน
และถึงฉันอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำเอยอยากให้มาบอกรักกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวันยังไงในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่หลอก
ไม่ว่าจะเป็นในตรงให้เต็มหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดี ถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านี่มันยังฟินเลยไม่ว่าจะเป็นขาหมูไปลองชิมดูเดี๋ยวพาไปกิน ถึงอ้วนมันก็ไม่เป็นไรอยู่กันไปนานๆเดี๋ยวเธอก็ชินและที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดีต่อใจ อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหม หัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไป อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุขของฉัน เห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อยทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเฟรนช์ฟรายมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองมันไปเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆให้เธอหนุนนอน Hey, yeah. And you know you know me. No, no ถึงฉันจะอ้วนแต่ฉันก็รักเธอ Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa. อยากจะกินเมื่อไรก็บอก ฉันพาไปตลอดแต่หนาวก็เข้ามากอดพูดจริงนะไม่ได้หลอกบอกรักกับเธอทุกวันอย่าเพิ่งทิ้งฉันไปละกันอ้วนแบบนี้ถ้าเธอไม่ซีก็กินฟรีไปเลยทั้งวัน Yeah, yeah.
บีบเลย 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 เออ ใส่ปากเลย อ้ำเลย เลยเนาะ ที่จ้อนน้อยเนาะ จ้อนเองกันเนาะ
นี่ โล่งใจ
จริง บีบค่ะ บีบ บีบเลย ต้นหอมกินจ้ะ บีบเลย เก่ง ที่ไหน ที่ไหน
เก่งไม่ได้
นี่ นี่ นี่